ตามเรื่องเงินต่างประเทศ กันนี้ ตามอยู่ตั้งนานแล้ว
ค่ะแล้วไม่ตรงนี้
ทำไมกัน เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนฟังก่อนนะนะฟังก่อน
ค่ะ
นะอย่าเพิ่งเถียง เงินเกินห้าหมื่นเหรียญเอาเอกสารเพิ่มเติมให้ไปกี่รอบแล้ว ถูกไหมถ้ามันเกินห้าหมื่นเหรียญลูกค้าต้องชี้แจงแล้วให้ไปกี่รอบตรวจสอบกันกี่วันผู้ว่าก็ออกไปแล้ว ผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเซ็นเงินต่างประเทศไม่ได้ นี่ก็ออกไปแล้ว แล้วเข้าจะเข้ามาใหม่ก็ไม่รู้ว่าใครอีก ตกลงยังตกลงกันไม่ได้ เพราะฉะนั้น เจ้าหน้าที่ธนาคารแห่งประเทศไทยที่มีอยู่เซ็นเงินต่างประเทศไม่ได้ แล้วถ้ามันค้างอยู่ในระบบ ไปเช็คที่รหัส reference ได้ โทรไปที่แบงก์ต้นทางได้เกิดปัญหาอะไรประสาน เลขอินวอยรหัสอินวอยออกมาแล้ว เอกสาร agreement ของกองทุนออกมาแล้ว เข้าหนึ่งล้านห้ามีปัญหาสองล้านห้ามีปัญหาโอเค เข้าสองร้อยล้านมีปัญหาอีก เศรษฐกิจทั้งโลกล้มละลายหมดแล้วรับผิดชอบไหวไหมกสิกรถ้ามันค้างอยู่ในระบบกสิกรหรือในระบบแบงก์ชาติให้ไปตรวจสอบ คราวนี้เมื่อมันค้างมากๆเธอไม่เอาลงและมีการแฮ็กเงินเกิดขึ้นฉันต้องเอาไปเก็บ ถ้าเอามาใช้ใหม่ต้องเรียก เอ็ม ที หนึ่งเก้าเก้า ใหม่ เพื่อแจ้ง World Bank แจ้งทางกองทุนและกสิกรและแบงก์ชาติเพื่อที่จะแจ้งเข้าเงินใหม่ เลขอินวอยซ์ออกมาแล้วตามได้ไหมตามได้ ฝ่ายต่างประเทศมีไว้ทำไม ตอนนี้ฉันสั่งจับหมดแล้ว และถ้าไม่ผิดอย่าอย่าหนีนะ ถ้าคิดว่าไม่ผิดอย่าหนี ปัญหาทั้งหมดเลยโรงงานธุรกิจเจ็ดพันกว่าแห่ง ล้มละลายหมดแล้ว รับผิดชอบไหวไหม มีไว้ทำไมค่ะต่างประเทศ ฝ่ายต่างประเทศมีไว้ทำไม ตอนนี้ระบบมันเทคโอเวอร์ทั้งหมดแล้ว เพราะว่าอะไรเธอเป็นหนี้สาธารณะทุกประเทศเป็นหนี้สาธารณะหมด ต้อง reset เงินใหม่ โดยผ่านโครงการ ออกรหัส reference มาแล้วชอบมารีศูนย์ศูนย์หนึ่ง เอ็ม ที สองศูนย์สองศูนย์ ที่เธอโอนกันไปโอนกันมามันสองสี่ screenshot เธอออกมา screenshot เธอบอกว่า screenshot ฉันเธอบอกว่าใช้ไม่ได้ ถ้าใช้ไม่ได้เขาออกมาทำไม คำว่า screenshot ไม่ใช่แค่ screenshot แบงค์เท่านั้น เป็น screenshot กองทุนคำว่า screenshot คือการประมวลผลของคอมพิวเตอร์ ยอดห้าพันล้านมันก็ประกาศเรียบร้อยแล้วถามว่าตามได้ไหม ฉันต้องส่งเรื่องไปที่ ซี เอฟ ไอ เพื่อต่ออายุตั๋วอัตโนมัติ คราวนี้มันมีการแฮ็กเงินเกิดขึ้นขึ้นหน้าบรรทุนล่ำซำมาเนี่ย ของใคร ขึ้นหน้ากระทรวงการคลังมาขึ้นหน้านายกมา ยอดที่มันค้างอยู่ในเมดลิงเอเชีย สองพันกว่าล้านยังไม่ได้เบิก ขึ้นหน้าหน้ากระทรวงการคลังมาเลย โปรไฟล์ คราวนี้ ฝ่ายต่างประเทศมีไว้ทำไม ในใบกองทุนมันมีอีเมลมันมีเบอร์โทร ประธานาธิบดีก็ก็ให้มาแล้วเบอร์โทรประธานาธิบดีกาหน้าเขาให้มาแล้วยอดสองร้อยล้านเหรียญ ทำไมไม่ติดต่อ ถ้ามีปัญหาอะไรติดต่อ contact ถ้าโทรศัพท์มาเบิกที่ฉัน มีไว้ทำไมอ่ะ ธนาคารไม่คุยไม่โทรเอา แล้วเปิดทำไมธนาคาร มีไว้ทำไม ถ้าถ้าเขาไม่ให้โทรเขาให้เบอร์โทรไว้ทำไม มันเป็น agreement แล้วฟังฟังมันเป็น agreement แล้วเธอฟังเธอไม่ต้องเถียงเลยส่ง หลักฐานก็ไม่รู้กี่รอบแล้ว
ตรงนี้จะเป็นทางเจ้าหน้าที่ดูแลด้านบัญชีในนามบริษัทนะคะไม่ทราบว่าของลูกค้าเลขบัญชี
ก็มันบริก็ห้างส่วนบริษัทนิติบุคคลนะฉันถึงโอนเงินโอนสายให้เขาโอนสายมาคุยกับเธอ
ได้ค่ะขอทราบเป็นหมายเลขบัญชีที่ลูกค้ารับเงินเป็นหมายเลขบัญชีใดคะ
อย่าให้มันมีปัญหาหลายรอบนะ